สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าหมอตางในวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกรุนี่เลยทุกคนอุปกรณ์กล้องต่างๆที่เรามีนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูกล้องนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือในช่องของเราเนี่ยเน้นการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบอยู่เฉยไม่ได้ทุกคนชอบไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นะคะ ดังนั้นพวกกล้องถ่ายรูปต่างๆ ที่เอาไว้เก็บความทรงจำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันนะคะ ว่าอุปกรณ์การถ่ายรูปของเรานะคะ เวลาเราออกทริปเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย อันแรกนะคะ ขอโชว์เลยนี่นะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็น Fuji X A ห้า นะคะ ซึ่งยังไงทุกคน เออ มันก็ค่อนข้างมีอายุมากพอสมควรแล้วนะคะ น่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณสัก ห้าหก ปีไหมอะทุกคนจำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าซื้อมาค่อนข้างนานนะคะ เป็นกล้องตัวแรกของเราเลยนะคะ แล้วน้องคนนี้ก็คือไปกับเราในทุกที่ในการเที่ยวที่ผ่านมานะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ ทุกคนก่อนที่แบบเทคโนโลยีโทรศัพท์เนี่ยมันจะพัฒนามามากขึ้นนะคะ กล้องตัวนี้ก็คือถูกนำไปใช้บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้เราก็มีการซื้อเลนส์เพิ่มนะคะ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ สามสิบห้า เอฟ สอง อะทุกคนเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ fix นะคะ ทุกคนไม่สามารถซูมได้ แต่ว่าถ่ายในระยะที่เหมาะสมเนี่ยมันจะได้รูปที่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะมีการเอาไปใช้ในที่ต่างๆที่เราไปเที่ยวนะคะ เมื่อประมาณแบบ ห้าหก ปีที่แล้วกล้องนี้ก็คือใช้บ่อยมากนะคะ ถ่ายสวย skin tone ดีนะคะ ตามสไตล์ฟูจิเลยนะทุกคน ใครที่เล่นกล้องฟูจิเนี่ยจะรู้เลยว่าเออถ่ายแล้วมันแบบ มันโกงอ่ะทุกคนโกงแสงมากๆเลยนะคะ แต่ข้อเสียหลักๆก็คือนี่ทุกคน หนักมาก ก็คือมันหนักมากนะคะ ดังนั้นช่วงหลังๆที่เราไปเที่ยวเนี่ย เรามักจะไม่ได้พกเขาไปแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์เราเนี่ย เออ เราคิดว่ามันถ่ายรูปได้สวยได้โอเคมากๆแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะใช้กล้องตัวนี้ลดลงมาหน่อยนะคะ ถึงแม้กล้องตัวนี้ก็คือไม่ได้เดินทางกับเราเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่น้องก็คือยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ทุกคน ยังใช้ในช่วงโอกาสสำคัญนะคะ อย่างเช่นยังไง ถ่ายรูปกับหลานนะคะ หรือว่าเป็นการไปถ่ายช่วงเรียนจบนะคะ กล้องตัวนี้ก็คือยังมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะ และรูปก็คือยังสวยสดเหมือนเดิมนะคะ เป็นลูกรักตัวแรกของเรานั่นเอง อุปกรณ์ถัดมาที่เราจะมาป้ายยาทุกคนนะคะ ก็คืออันนี้เลยแสดง ทุกคนคงจะงงนะคะว่าอันนี้มันคือกล้องหรืออะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราออกมาให้ดูนะ อันนี้ก็คือมีการใส่เคสไว้นะคะ ป้องกันนี่นะทุกคน นี่คือ Fuji Instax Share นะคะ รุ่น sp3 ซึ่งเอาจริงๆก็คือมันไม่ใช่กล้องแหละค่ะทุกคน แต่ว่ามันเป็นแกดเจิตหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการปริ้นรูป polaroid ได้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์เนี้ยก็จะแตกต่างจากกล้อง polaroid ปกตินะคะ ที่เวลา กดถ่ายแล้วคือรูปจะออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็แชร์รูปที่เราต้องการจะปริ้นน่ะมาปริ้นออกในเครื่องนี้นะคะ เอาง่ายๆเครื่องนี้ก็คือเป็นเครื่องปริ้นรูปนั่นเองนะทุกคน ข้อดีของเขาก็คือเราไม่ต้องคอยลุ้นนะคะ ว่ารูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยจะดูดีไหมนะคะ เราสามารถถ่ายรูปจากกล้องไหนก็ได้นะคะ แต่เอามาปริ้นกับอันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะทุกคน เหตุผลที่ทำไมเราต้องมีตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราเอาไว้ปริ้นเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรานะคะ ในช่วงวันสำคัญสำคัญ เช่น วันแต่งงาน วันครบรอบแต่งงาน หรือว่าวันที่เราไปเที่ยวกับครอบครัวในสถานที่ต่างๆ ที่แบบโอกาสที่จะได้กลับมาตรงนี้ค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะโน้ตว่าเราถ่ายรูปนี้วันไหนนะคะ มันจะมองไปถึงเรื่องราวเก่าๆเวลาเราดูรูปอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน และที่สำคัญคือนอกจากที่เราเก็บโมเมนต์ของตัวเองแล้วเนี่ย เราสามารถทำสิ่งนี้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ ตอนที่เราเรียนจบก็คือเราก็มีการแบบปริ้นรูปภาพเพื่อนๆออกมาทีละคนแล้วก็เขียนถึงความในใจเลยค่ะ เป็นของที่ระลึก ถึงแม้แบบเป็นของขวัญที่ไม่มีราคาอะไรมากมาย แต่ว่ามันเป็นเออความทรงจำที่เราจะมอบให้กันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ป้ายยามากๆ เราถือว่าเราใช้คุ้มมากเลยทุกคน ปริ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าแบบเกือบร้อยรูปแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ แกดเจิตถัดมาที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้คืออันนี้เลยทุกคน หนึ่ง สอง สามนี้นะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นกล้อง digital camera นะคะของ Kodak นั่นเอง คือจริงๆมันเป็นกล้องรุ่นใหม่นะคะทุกคน เป็นอันที่ผลิตมาใหม่ๆเลยช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ข้อดีของเขาก็คือนวัตกรรมของกล้องเนี่ยก็จะค่อนข้างใหม่ จะไม่ได้เหมือน digital camera รุ่นเก่าๆที่เวลาเราไปซื้อมือสองมานะคะ แล้วก็ตัวชาร์จของเขาเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ทุกคนใช้งานง่ายมาก คือไม่ต้องพกสายชาร์จอะไรอื่นเลยนะคะ ใช้สายชาร์จเดียวกับโทรศัพท์ก็คือใช้การได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่เราซื้ออ่ะมันหาซื้อไม่ยากเลยทุกคน มีในร้านต่างๆที่เป็นร้านชื่อดังอย่าง Big Camera เนาะ ก็ยังมีขายนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เออต้องขออภัยจริง มันเริ่มขาดตลาดแล้วนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยเราซื้อเนี่ยในช่วงที่เราจะไปญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเราเห็นรีวิวของคนญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากนะคะ เวลาเขาไปถ่ายรูปต่างๆในสถานที่ที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย เรารู้สึกว่าแสงเนี่ยมันเข้ากับสไตล์กล้องแบบนี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยไปจัดตัวนี้มาแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นตัวอย่างที่เราไปถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นให้นะคะ มันก็ได้ภาพที่มีความแบบเรโทรนิดหน่อย มีความแบบว่าเออเวลาถ่ายออกมามันมีมิติมากขึ้น เวลาลงในโซเชียลหรือจะเก็บไว้ดูเองเนี่ย มันก็จะเป็นโมเมนต์ต่างๆที่เราจำได้ว่าเราหยิบกล้องตัวนี้มาถ่ายนะคะ ซึ่งความรู้สึกเนี่ยเอาจริงๆไม่รู้ว่าคิดไปเองไหม แต่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากการที่เราถ่ายโทรศัพท์ก็ถ่ายถ่ายถ่ายไปแล้วก็จบนะคะ แต่เมื่อที่เราแบบหยิบกล้องตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายแล้วก็เล็งจัดแสงถ่ายอะค่ะ มันทำให้เราแบบนึกย้อนไปถึงวันนั้นที่เราไปเที่ยวได้เลยนะคะทุกคน แล้วข้อดีอีกอย่างคือทุกคนมันเบามากทุกคนเบาแล้วก็เล็กมากนะคะ เล็กเท่านี้เองอะ พกพาง่ายก็คือเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เราเสียบใส่กระเป๋ากางเกงยีนนะทุกคน เวลาจะถ่ายก็หยิบขึ้นมาเปิด แล้วก็ถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งค่านะคะ เพราะว่ามีคนถามการตั้งค่าของกล้องนี้มาเยอะมากนะคะ ว่ารูปส่วนใหญ่ที่เราใช้อ่ะใช้โหมดอะไรในการถ่ายบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เลือกโหมดที่เราจะใช้เนี่ยคำว่าโหมดก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็กดไปตรงนี้นะคะ โหมดที่เราใช้จริงๆเนี่ยมีแค่โหมดเดียวคือโหมดนี้เลยทุกคนโปรแกรม เอ อี นะคะทุกคนจริงๆมันก็จะมีหลายโหมดเหมือนกัน ก็สามารถเลือกดูได้นะคะ จะเป็น manual ก็ได้นะคะ หรือว่า movie ก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะถ้าพูดตรงๆนะคะ เราใช้โหมดเดียวเพราะว่าแสงมันค่อนข้างสวยนะคะ โดยโหมดนี้เนี่ยวิธีการปรับเนี่ยก็จะมีแค่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนปรับแค่ตัว ไอ เอส โอ นะคะ กับตัวชดเชยแสงแค่นี้เลย สอง อันที่เหลือกล้องเขาปรับให้เองหมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยใครจะตั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยใช้ auto ง่ายสุดนะคะ ทุกคนเวลาไปถ่ายรูปแบบเร็วๆนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ชดเชยแสงก็สามารถเพิ่มได้นี่ แสงก็จะสว่างขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้ากดลดลงมันก็จะได้ภาพที่ดูมืดลงแบบนี้นะทุกคนนะ ส่วนเรื่องแฟลชนะคะ ถ้าใครอยากเปิดแฟลชเนี่ยก็จะมีตรงนี้เลยทุกคนเครื่องหมายแฟลชข้างๆ สามารถแบบเปิดเป็น auto ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบแฟลชธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะ slow ก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกตรงๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ทุกคน ส่วนอื่นๆถัดมาก็จะเป็นเวลาการถ่ายรูปเราอาจจะตั้งได้ สอง วิ สิบ วินะคะ หรือว่าคนยิ้มเนี่ยก็จะสามารถตั้งถ่ายรูปได้เช่นเดียวกันนะ อื่นๆก็จะมีถ่ายภาพ macro นะคะ แบบถ่ายใกล้ๆนะทุกคน เวลาถ่ายพวกดอกมงดอกไม้เนี่ยก็ตั้งก็จะสวยดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีซูมได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่เป็นไง เออ มันก็จะได้ภาพที่ใกล้ขึ้นนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ถ่ายออกมาก็จะเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ เรารู้สึกว่าซูมแล้วถ่ายอ่ะสวยกว่าแบบถ่ายตรงๆปกติเลยนะทุกคน หลังจากถ่ายแล้วเราก็สามารถกลับมาดูรูปเราได้เห็นไหมเมื่อกี้เราถ่ายรูปนี้นะคะ หรือนี่ที่เราไปเที่ยวเวียดนามกับเพื่อนๆนะทุกคนนี่เป็นไง มันก็น่ารักอยู่นะนี่ก็คือแอบเปิดแฟลชไปนิดนึงนะคะ นี่ก็ดูน่ารักดีนะทุกคน แล้วก็อื่นๆที่คำถามที่ทุกคนถามบ่อยก็คือ เป็นภาษาไทยได้ไหมนะคะ ตั้งค่าได้นะทุกคนให้ไปหมดตรงนี้เลย กดตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นรูปเมนูต่างๆเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัวนี้นะคะ ทุกคนอันสุดท้ายเลยที่เขียนว่าเมนูก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่ากล้องทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่อันนี้ภาษานะคะก็คือจะอยู่ตรงรูปประแจอันนี้ทุกคนเห็นไหมนี่แล้วก็เลือกภาษาซึ่งเขาก็ถ้าจำไม่ผิดนะจะมีภาษาไทยนะ นี่ไงภาษาไทยนะคะ ทุกคนมันมีภาษาไทยอยู่นะ ถ้าใครแบบชอบภาษาไทยก็เอาได้เลย แต่ว่าเราเล่นกล้องมานานแล้วก็เริ่มต้นจากภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนดังนั้นคำศัพท์ต่างๆ เราจะชินกับความเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะคะ นอกจากสามารถที่จะถ่ายรูปเก๋แล้วก็คือยังเป็น prop ได้ด้วยนะคะ ที่เป็นไงทุกคนแค่ถือแค่นี้ก็คือแบบดูเก๋แล้วนะทุกคนเป็น prop ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ โดยราคาปกติมันน่าจะประมาณ สี่ สี่ถึงห้าพัน บาทไม่เกินนี้นะคะทุกคนเว้นแต่ว่ามา resale หรือว่าแบบ pre-order มาก็อาจจะได้ราคาที่สูงกว่านี้ แต่เราคิดว่าเขาน่าจะยังผลิตอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนทุกคนก็ไม่ต้องรีบไปซื้ออะไรนะคะ รอที่จังหวะเขานำเข้ามาก็ค่อยไปซื้อตามน่าจะโอเคกว่านะคะ มันถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านะ แต่ข้อเสียของเขาเลยอย่างหนึ่งที่เราแบบเออรู้สึกคาใจ แต่ว่ากล้องมันก็ราคาไม่ได้แพงอะทุกคน ก็คือเขาจะต้องใส่ เอส ดี card นะคะ ก็คือจะเป็นการ์ดแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี micro เอส ดี อยู่ข้างในนะ บางทีก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแถมมากับกล้องเลยนะ ดังนั้นเวลาการโหลดรูปเข้าโทรศัพท์นะคะ เราอาจจะต้องใช้อันนี้ทุกคน ก็คือ card reader นะคะ ที่สามารถ อันนี้ที่เราซื้อมาก็คือสามารถเสียบ Type C ได้ แล้วก็มี ยู เอส บี อีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือใช้งานได้ดี แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน สามารถเอาไปแบบว่าพกพาได้ เวลาเราเก็บแล้วคือเราก็จะเก็บใส่อันนี้ นี่ใส่ไว้ด้วยกันนะคะ เวลาถือไปก็สามารถแบบจะโหลดรูปให้เพื่อนก็คือโหลดได้เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราขึ้นตัวอย่างรูปให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือได้ไปเที่ยวเออเวียดนามกับเราด้วยถ่ายออกมาสวยเหมือนกันทุกคน จริงๆถ่ายที่ไหนก็สวยนะ เพราะว่ารูปมันมีความเรโทรมากๆเลยนะคะ แนะนำตัวนี้เลย อุปกรณ์สุดท้ายที่เราใช้ถ่ายรูปที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องคนนี้ นี่เลยนะคะทุกคน โทรศัพท์มือถือ คือปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีอะไรที่แบบก้าวล้ำก้าวกระโดดมากๆนะคะทุกคน คือแค่พกโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถถ่ายได้หลายสไตล์ถ่ายได้หลายรูปแบบไม่ต้องพกกล้องตัวใหญ่ไปเลยนะคะ จะเห็นว่าเวลาเราไปเที่ยวหลังๆเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปจากมือถือเป็นหลักนี่แหละทุกคน ซึ่งมันก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เพราะเราก็ได้ใช้จริงๆนะคะ รุ่นนี้ที่เราใช้จะเป็นเอ่อ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะคะ ทุกคนธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องแบบเอาตรงเอาต้าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเกินตัวสำหรับเรานะคะ ก็คือใช้แค่รุ่นธรรมดาแค่นี้ ก็สามารถถ่ายรูปออกมาสวยได้แล้วนะคะ รูปตัวอย่างเนี่ยเราขึ้นให้ดูนะคะ เวลาเราไปเที่ยวเวลาแบบถ่ายรูปลงไปในคลิปเนี่ย ก็คือมาจากโทรศัพท์เครื่องนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนแนะนำเลย แต่ว่าจริงๆก็การใช้โทรศัพท์มันก็จะแล้วแต่ความถนัดเนาะ บางคนเขาก็จะชอบ iOS บางคนชอบ Android อย่างเราก็คือเป็นสาวกน้อง Samsung นะคะ ใช้ Samsung มาโดยตลอด ก็ไปต่อที่ เอส ยี่สิบห้า นะคะ ใช้ดีมากๆเลย และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือกล้องที่เราใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เป็นกล้อง DJI osmo Pocket ทรี นะคะ ใช้งานได้ดีมาก หลังจากซื้อมาประมาณแบบ สองสาม เดือนแล้วนะทุกคนถือว่าใช้คุ้มมากนะคะ ใครที่อยากดูการใช้งานเต็มๆของกล้อง DJI osmo Pocket ทรี นี้นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิป One Day Vlog นะคะ ตอนที่เราไปรับใบประกาศได้นะคะ อันนั้นก็จะพูดถึงการทำงานของกล้องเสียงไมค์เสียงกล้องเป็นยังไงนะคะ ทุกคนลองตามไปดูกันได้นะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะทุกคนหวังว่าจะป้ายยาทุกคนได้นะคะ สัก หนึ่งถึงสอง อันก็ยังดี ใช้ดีจริงๆนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย